สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกช่อง YouTube แล้วก็ Subscriber ของแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะที่ให้กำลังใจหวานนะคะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมี Exclusive Content มาฝากนะคะ เป็นเรื่องราวของเอ่อภาพยนตร์ที่เป็นบล็อกบัสเตอร์นะคะ สงครามร่วมสมัยเรื่องแรกของจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่แบบโอ้โหยิงกันตูมๆ แล้วก็มีความเป็นเอ่อ ทรี ดี นะคะ หรือว่าเป็นสามมิติก็คือนักรบหมาป่าภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองค่ะ ซึ่งเป็นกองรบพิเศษในตำนานของจีนด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นที่เป็นจริง เรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ไม่ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะคะ ก็ในฐานะที่เป็นภาพยนตร์นะคะ เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นเป็นบล็อกบัสเตอร์เลยที่มีการร่วมมือกับชาวต่างชาติด้วย แล้วก็ในเรื่องก็จะมีชาวต่างชาติร่วมแสดงด้วยหลายๆคนเลยนะคะ ซึ่งก็มีการเขียนไว้บนบทความว่าเรื่องนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเอ่อเป็นไม่ใช่ซีรีส์ค่ะ เป็นภาพยนตร์จีนนะคะ ที่มีความร่วมสมัยเรื่องแรกของจีนเลยในแนวสงครามค่ะ ก็เรื่องหมาป่าหน่วยรบสงครามพิเศษนะคะ เอ่ออาวุธที่ใช้แล้วก็เอ่อยุทโธปกรณ์ต่างๆที่มีในเรื่องนะคะ มีการโอ้โหพลิกโฉมวิธีการผลิตไปจากภาพยนตร์ในก่อนหน้าปี สองพันสิบห้า อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้มีสองซีซั่น ซีซั่นหนึ่งก็คือเอ่อฉายนะคะในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ซีซั่นสองคือปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยในประเทศจีนค่ะสำหรับกระสุนนั้นนะคะ แล้วก็อาวุธเอาเอากระสุนก่อนนะคะ ก็มีการเขียนไว้ว่า หนึ่งหมื่น นัดเลยนะคะ ที่ใช้ตลอดทั้งเรื่อง คือในแต่ละซีซั่นนี่ความยาว หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะคะ ลองหาดูค่ะ เรื่องนี้น่าดูมากๆเลยนะคะ ก็คือดูทั้งซีซั่นที่หนึ่งคือในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ซีซั่นที่สองในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เรื่องมันต่อเนื่องกันนั่นแหละค่ะ ดูได้สบายๆ แล้วก็พระเอกนะคะ แล้วก็ทีมทีมต่างๆที่เป็นนักแสดงก็เป็นทีมเดียวกันนะคะ ส่วนเมื่อกี้หวานบอกไปแล้วว่ากระสุนเนี่ยมีมี หนึ่งหมื่น นัดนะคะ แล้วรถถังล่ะ รถถังมาเป็นร้อยๆคันเลยค่ะ บอกแล้วว่าเรื่องนี้นะคะ สุดจริงๆ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะคะ ในประเทศจีน ล่าสุดก็ถูกนำมาใช้ในเรื่องนี้คือการเป็นการที่คือเฮลิคอปเตอร์นะคะ แล้วก็มีการยิงต่อสู้กันจริงๆค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เป็นผลงานที่ได้คุณอูจิ้งนะคะ คุณอูจิ้งเป็นดารากังฟูชื่อดังของประเทศจีน หวังว่าทุกท่านก็คงจะคุ้นชื่อนะคะ คุณอูจิ้งนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เขาเป็นพระเอกเอาง่ายๆค่ะ เป็นตัวเด่นเลยนะคะ แล้วเขาก็ใช้ทักษะกังฟูแท้ๆของเขานี่แหละค่ะ เอามาเล่นเรื่องนี้บวกกับการยิงปืนนะคะ เขาจับปืนแทบจะตลอดเวลาเลย ทำให้ เอ่อคนที่สามารถที่จะแบบ มีกังฟูเป็นของตัวเอง เอาเรียกง่ายๆ มี มีกังฟูเป็นกังฟูแท้ๆนะคะ เวลาที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวแบบที่ใช้วิชายุทธคือใช้กังฟูจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชมจะอินมากๆเลย แล้วก็โอ้ยทำได้จริงๆ ทำได้จริงๆนะคะ เหมือนกับเรา เราเห็นแบบวัดเส้าหลินแบบ <laughs> หลวงจีนเขาฝึกวิชากันอะไรอย่างนั้นเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หลวงจีนนะ คุณอู๋จิ้งออกมาแบบเป็นลักษณะของของกองกำลังนะคะ ของหน่วยรบพิเศษของประเทศจีนเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ บทก็จะมีลักษณะพิเศษของเนื้อหาอะไรต่างๆ มากมายที่จับมารวมกันทั้งเรื่องของกองทัพนะคะ การ รักษาระเบียบวินัย แล้วก็การร่วมไปในศึก แล้วก็ปราบปรามนะคะ คดีใหญ่ๆ ซึ่งต้องใช้ระดับทหารนะคะ หน่วยรบพิเศษไปค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ มีการวางแผนทั้งเรื่องการผลิตทั้งบท แล้วก็ทั้งอาวุธต่างๆ ข้าวของเงินทองที่จะเอามาลงทุนสร้างเรื่องนี้นะคะ ก็ใช้เวลาถึง หก ปีด้วยกันค่ะ ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่สิวๆนะคะ มีการเตรียมตัวนานค่ะ แล้วก็คุณอู๋จิ้งเองเขาก็เตรียมตัวนะคะ จะเห็นว่ากล้ามเขาจะแน่นๆเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าก็คนจีนเนาะ ก็จะตัวเล็กๆนะคะ ใน ในสมัย สมัยปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็คือคุณอู๋จิ้งพระเอกของเรื่องก็ยังคงจะแบบตัวเล็กๆ แต่ก็มีกล้ามเป็นมัดๆนะคะ นอกจากนั้นยังมีคุณจางฮั่นด้วย จางฮั่นก็ยังเท่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังว่าเขารับบทเป็นใครนะคะ ทีนี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็แน่นอนว่าเลิกงามยามดีค่ะ ก็ฉายเทศกาลตรุษจีนนะคะ หลังจากนั้นก็เปิดตัวแล้วฉากเปิดตัวนี่โอ้โหก็มีมีลักษณะของผู้ชายแกร่งๆเท่ๆแปดคนนะคะ เดินมาเต็มหน้าจอเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้หวานเล่าหวานก็ยังภาพมันก็ยังนึกอยู่ในมโนภาพอยู่เลยนะคะ ซึ่งการเปิดฉากมานั้นถือได้ว่าเป็นฉากที่อลังแล้วก็น่าตกใจมาก เพราะว่าแต่ละคนคือเป็นผู้ชายแปดคนเท่ๆ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง มีความกล้ามมัดๆนะคะ ถือปืนอะไรอย่างนี้ค่ะ คือเหมือนกับว่ามีแต่ผู้ชายแท้ๆวิ่งไปทั่วทั้งฉากเลยนะคะ เอ๊ะนี่หวานกำลังจะชวน ชวนท่านผู้หญิงดูใช่ไหมไม่ ผู้ชายก็ดูได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของสงครามไง เพราะฉะนั้นผู้หญิงอะนะคะ หวานบอกได้เลยผู้หญิงมีคนเดียว เรื่องนี้ผู้หญิงมีคนเดียวคือคุณหมอเป็นคุณหมอนะคะ ทีนี้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ มันมีเรื่องราวที่เป็นข่าวเมื่อปี สองพันสิบห้า ก็คือไอ้เดิมนะคะ วันของการปิดปิ การถ่ายทำปิดฉากเนี่ยก็จะมีการแบบว่าใช้เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่หลายๆลำเลยนะคะไปบินวนๆเพื่อให้มันดูให้มันดูอลังแต่ทีนี้ค่ะในวันที่ปิดกล้องจริงๆมันด้านมีฝนตกหนักเข้ามานะคะมันก็เลยมากระทบกับฉากที่ได้ plan ไว้แล้วว่าจะต้องใช้แบบนี้แบบนี้นะปิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องเล่ากันมานะคะว่าขั้นตอนการถ่ายทำก็ต้องหยุดชะงักแล้วหยุดชะงักอีกเพื่อที่จะรอให้ฝนฟ้ามันเปิดนะคะดังนั้นค่ะในการปิด ปิดฉากของเรื่องนี้ก็เลยถูกเลื่อนออกไปหนึ่งวันนะคะขณะถ่ายทำนะคะเฮลิคอปเตอร์ก็บินต่ำมากๆก็ได้ตัดผ่านแล้วก็อยู่เหนือจากรถจี๊ปไปแค่นิดเดียวเองค่ะตรงกลางทางลาดรถจี๊ปนะคะก็ถูกลมจากใบพัดเนี่ยพัดแรงมากๆเลยค่ะเพราะว่าปีกของเฮลิคอปเตอร์นะคะมันก็คือหมุนด้วยความเร็วสูงนั่นเองซึ่ง <laughs> แล้วจะให้มันมาบินต่ำขนาดนี้ทำไมนะคะก็น่าจะให้มันสูงขึ้นไปดังนั้นก็คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกก็คือล้อนะคะมันลื่นไถลแล้วก็พลิกคว่ำโดยไม่ตั้งใจอีกค่ะก็ทำให้กองถ่ายนะคะแล้วก็อุปกรณ์ได้รับความเสียหายอย่างมากเช่นเดียวกันส่วนเหตุผลก็แน่นอนว่าก็เพราะว่าการบินต่ำของเจ้าเฮลิคอปเตอร์นี่แหละค่ะมันบินในระยะประชิดนั่นเองนะคะก็เลยทำให้ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับความกล้าหาญของคุณอู่จิ้งด้วยนะคะเพราะว่าคุณอู่จิ้งอ่ะต้องอยู่เนี่ยอยู่บนเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละค่ะแล้วผู้ซึ่งฝึกฝนอย่างหนักนี่นะคะที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาสองปีนี้คุณอู่จิ้งไปอยู่ในกองทัพมาจริงๆนะคะแล้วก็ฝึกมาสองปีเลยค่ะโอ้โหน่าดูไหมล่ะคะ <laughs> จากนั้นนะคะวันที่เปิดตัวเนี่ยจะเป็น วันวันที่ลงโฆษณาวันแรกจะเป็นในช่วงของ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ นะคะก็โดยทางทีมงานของต้าจั่วก็ทำการเอ่อเหมือนโปรโมทเหมือนโปรโมทนะคะว่าเป็นโอเคผลงานเรื่องใหม่ของคุณอู่จิ้งก็สมัยก่อนนะคะพวกเราต้องนึกถึงว่าคนจีนเขาก็ชอบดูแบบจีนวิชายุทธนะคะกังฟูเน้นๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณอู่จิ้งก็จะดังมากๆเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีเพื่อนสนิทของคุณอู่จิ้งที่ฝึกมาด้วยกันก็มาด้วยชื่อว่าคุณเซี่ยหนานต้าจั่วนะคะก็คนนี้แหละค่ะคุณต้าจั่วกับคุณเรียกสั้นๆว่าต้าจั่วนะคะแล้วก็กับคุณอู่จิ้งนี่เป็นเพื่อนกันเรียกได้ว่าเป็นเป็นคู่หูกันเลยนะคะก็พอ คือพอได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำตาไหลซาบซึ้งเลยนะคะเพราะว่าเป็นการหลั่งน้ำตาของลูกผู้ชายค่ะเรียกได้ว่าคือทั้งคู่มีความผูกพันกันนะคะแล้วก็การถ่ายหนังมันก็มีความอันตรายใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้แบบ stand-in ไงสำหรับตัวนำอ่ะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาผ่านความยากลำบากมาด้วยกันนะคะเวลาที่เขาเล่าเรื่องราวสื่อสารถ่ายทอดออกมาเขาก็จะมีความน้ำตาตื้นตันนะคะแล้วก็น้ำตาของลูกผู้ชายมันก็หยดลงมาจากใบหน้าของเขาเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นสงครามแอคชั่นสามมิติ เรื่องนี้เป็นสามมิติค่ะ แล้วก็มีกำหนดฉายอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ หก มีนาคมในปี สองพันสิบห้า แล้วก็คือทุกอย่างจะเป็นทั้งจอก็จะเป็นระบบไอ้พาโนรามานะคะ จอแล้วก็ไอ้ส่วนตัวของหนังก็จะเป็นแบบสามมิติ โอ้โห ถือว่าเป็นการลงทุนสุดๆสุดขั้วของจีนเช่นเดียวกันนะตอนนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ได้รับการ โปรโมทในข่าวทั้งหน้าหนังสือพิมพ์ทั้งนิตยสารแล้วก็ทั้งสื่อออนไลน์เท่าที่มีนะณปีนั้นนะคะ สุดๆเลยค่ะ โปสเตอร์ก็มี ห้า โปสเตอร์ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็อย่างอย่างภาคที่หนึ่ง อย่างซีซั่นที่หนึ่งก็ต้องเป็นโปรโมทรูปคุณอู่จิ้งอ่ะใหญ่สุดนะคะ แล้วก็รูปคุณอี้หนานต้าจั่วก็ใหญ่มากๆเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี ส่วนที่เป็นของของภาพยนตร์นะคะ คือ เรื่องนี้เขาจะชูเชิดชูเกียรติการต่อสู้เพื่อเกียรติยศ แล้วก็การใช้ชีวิตและความตายของของเขาเพื่อที่จะปกป้องความถูกต้องความยุติธรรม แล้วก็ปกป้องประชาชนชาวจีนนั่นเองนะคะ โอ้โห ฟังแล้วขนลุกค่ะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาในการเตรียมการแล้วก็ทุกอย่างเลยนี่ก็ไม่ต่ำกว่าหกปี แล้วก็พอสร้างเสร็จนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปีที่เจ็ดนั่นแหละค่ะ ก็ถึงได้ออกมา on air นะคะ ก็ สำหรับผู้สร้างเองนะคะ ผู้ผลิตเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เขามีเขาเรียกว่าสำหรับเขาอ่ะมันเป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์แบบแล้วแหละ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมอ่ะก็ขอให้ตัดสินเอาเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวเอกก็คือคุณอู๋จิ้งอ่ะเหมือนกับว่าทางฝ่ายผลิตเขาก็เป็นการขายจุดนี้ให้กับผู้ชมด้วย เพราะว่าคุณอู๋จิ้งเขามีคุณสมบัติพิเศษเยอะนะคะ ในเรื่องของกังฟู แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่ง แล้วก็เขาไปฝึกในกองทัพจริงๆมา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือมันคุ้มค่าจริงๆที่ทุกคนจะได้ดูอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือคำที่เขาบอกว่าโปรโมทไปทั่วทั้งประเทศจีนเลย ทีนี้เรื่องราวล่ะมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซีซั่นที่หนึ่งอ่ะพวกเรารู้แหละว่า ตัวเอกเนี่ยอยู่ในหน่วยรบพิเศษนะคะ ที่เรียกว่าหน่วยหมาป่า ทีนี้ในซีซั่นที่หนึ่งค่ะ ก็ทหารหน่วยรบพิเศษของจีนนะคะ ที่มีทักษะการยิงปืนที่พิเศษเนี่ย แต่ว่าเป็นช่วงที่ <laughs> คือเป็นกลุ่มคนที่มีความ ดื้อรั้นเอาละกัน คือยากต่อการที่จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา คือเขามี คือทีมมันมีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไปเลย ไม่ชอบที่จะเชื่อฟังคำสั่งนะคะ ของเจ้านายนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ต่อมาเนี่ยกลุ่มของพวกเขาต้องเผชิญกับกลุ่มทหารรับจ้างจากต่างประเทศค่ะ ที่ถูกจ้างให้มารอบสังหาร เอ่อ สังหารทหารจีนด้วยยาพิษนะคะ นี่ก็จะมีการ แก้สถานการณ์กันแล้วก็จับตัวไส้ศึกกันนะคะ ทีนี้พอมาซีซั่นที่สองในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นผลสืบเนื่องมาจาก อู่จิ้นนะคะ อู่จิ้นในภาคที่หนึ่งซึ่งเป็นอดีตแชมป์ศิลปะการต่อสู้ระดับชาติเนี่ยเขากลับมาแล้วในฐานะนักแม่นปืนของหน่วยรบพิเศษที่นำทีมที่ยอดเยี่ยมในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักชาตินะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาถูกย้ายค่ะ ถูกย้ายตอนแรกถูกเข้าใจผิดด้วยนะคะ ก็คือถูกไล่ให้ออกจากราชการทหารด้วย แล้วก็ถูกย้ายให้ไปนู่นเลยนะคะ เตะกระเด็นไกลๆให้ไปยังต่างประเทศที่ที่อยู่ค่อนข้างกันดารค่ะ อย่างเช่นแอฟริกานู่นเลยนะคะก็เอาง่ายๆเดี๋ยวหวานหวานขยายความให้อีกนิดคือหลังจากที่นะคะพระเอกโดนไล่ออกจากกองทัพเนี่ยนะคะพระเอกชื่อว่าเหลิงเฟิงนะคะรับบทโดยคุณอู่จิ้งเขาก็เดินทางไปที่แอฟริกาเพื่อมาตามหาฆาตกรตัวจริงค่ะฆาตกรตัวจริงชื่อว่าหลงเสี่ยวหวินนะคะแต่จู่ๆค่ะก็กลายเป็นแบบว่ามาพบกับกลุ่มกบฏในประเทศแอฟริกานี้เนื่องจากว่าจุดยืนทางการเมืองของประเทศต่างๆนะคะก็คือก็คืออยู่กันคนละขั้วเอาง่ายๆค่ะกองทัพจีนนะคะจึงไม่สามารถปฏิบัติการติดอาวุธเพื่ออพยพชาวจีนในแอฟริกาได้ทีนี้ในฐานะทหารผ่านศึกของกองทัพมานะคะเหลิงเฟิงก็ไม่อาจที่จะลืมภารกิจในการที่จะที่จะช่วยประชาชนชาวจีนนะคะคือรักชาติเลือดรักชาติมันเข้มข้นมากๆค่ะในฐานะทหารเขาก็เลยต้องเอา เอาล่ะเขาจะช่วยอพยพคนจีนนะให้ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะทีนี้เขาก็เลยเอาเสี่ยงเอาตัวเองเข้าไปยังพื้นที่ที่ล่มสลายอย่างในแอฟริกาอย่างเด็ดเดี่ยวเลยนะคะเพื่อที่จะนำเพื่อนร่วมชาติแล้วก็ผู้ลี้ภัยท่ามกลางการสังหารหมู่นะคะเขาเข้าไปคนเดียวคือพระเอกไงพระเอกหนังจีนสมัยก่อนต้องลุยเดี่ยวใช่ไหมคะพวกเราจะคุ้นเคยเนาะจากนั้นนะคะพระเอกค่ะสามารถที่จะหนีความตายได้แล้วก็การต่อสู้ก็ไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะคะสู้ไปตลอดทางเลยแต่ก็ไม่ตายค่ะเขาก็เปรียบเสมือนหมาป่านะคะที่แบบว่า มี <laughs> เรื่องนี้หมาป่ามีแบบเก้าชีวิตนะคะคือสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้เรื่อยๆค่ะและในที่สุดนะคะเขาก็สามารถเข้าบุกไปในพื้นที่ที่ถูกทำลายจากสงครามได้แล้วก็ไป ช่วยนะคะเพื่อนร่วมชาติของเขาออกมาได้แล้วก็ส่งกลับประเทศจีนด้วยค่ะโอ้โห อันนี้คือพล็อตเรื่องนะคะที่จะได้ดูในหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที มาดู character ของตัวละครดีกว่า อย่างที่แอดหวานบอกว่าตัวละครเป็นชุดเดิมนะคะ อย่างตัวละครเหลิงเฟิงนี่ก็นำแสดงโดยคุณอู๋จิ้งเนี่ย ก็คือเดิมทีเขาก็เป็นทหารหน่วยรบพิเศษในฝูงหมาป่านะคะ แล้วเขาก็ถูกปลดออกจากกองทัพด้วยเหตุผลบางประการค่ะ ซึ่งต้องไปหาคำตอบเอาเองนะคะ เขาไปที่แอฟริกานะคะเพื่อติดตามผลเนื่องจากว่าการหายตัวไปของหลงเสี่ยวอินอย่างโดยไม่ตั้งใจ คือหลงเสี่ยวอินเป็นฆาตกรนะคะ ทีนี้เมื่อเกิดการจลาจลเกิดเอ่อจลาจลค่ะไม่ใช่จลาจล <laughs> เมื่อเกิดการจลาจลนะคะแล้วก็มีกลุ่มกบฏเกิดขึ้นในในแอฟริกานะคะ สถานเอกอัครราชทูตจีนก็ได้ทำการพยายามที่จะอพยพชาวจีนกลับสู่ภูมิลำเนาที่ประเทศจีนนะคะ เหลิงเฟิงก็เลยที่ตอนนั้นอยู่ที่แอฟริกาพอดีก็เลยเข้าไปช่วยค่ะ ทีนี้ก็จะมีนักแสดงนะคะ บทที่เป็นชื่อว่าป๊อปมิสเตอร์ป๊อปนะคะนำแสดงโดยแฟรงก์กิลโลนะคะ เป็นชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ เป็นชาวต่างชาติที่รู้สึกว่าจะพูดจีนได้นะคะ คนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างที่ฉลาดหลักแหลมผุดๆเลยค่ะ ทักษะของการบังคับบัญชานี้ก็เหนือชั้นจริงๆนะคะ แล้วก็การต่อสู้ เอ่อ เขาดูแลแล้วก็ควบคุมกลุ่มทหารที่มีอุปกรณ์ครบถ้วนเลยค่ะ ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาเนี่ยก็ได้รับการว่าจ้างจากหัวหน้ากลุ่มกบฏนะคะ โอ้โหในราคาที่แพงลิบลิ่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเขาได้พบกับการขัดขวางซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากพระเอกคือเหลิงเฟิงค่ะ ดังนั้นนะคะเขาก็เลยคือตอนแรกภารกิจอันหนึ่งของไอ้กลุ่มทหารรับจ้างคือต้องไล่ตามด็อกเตอร์เฉินด้วยนะคะ ดังนั้นก็เลยมีการตามล่าคนจีนคนเนี้ยที่ชื่อว่าด็อกเตอร์เฉินด้วย แล้วก็ถูกเหลิงเฟิงนะคะ ช่วยไว้ตลอดเวลาคือช่วยด็อกเตอร์เฉินไว้ตลอดเวลา ดังนั้นก็เลยแบบว่าจะต้องฆ่าให้ได้ คือกลุ่มของป๊อปเนี่ยก็จะต้องบอกว่าจะต้องฆ่าเหลิงเฟิงให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ตัวละครที่สำคัญตัวต่อมาก็คือเหอเจียงกัวนะคะ รับบทโดยอู่กังค่ะ อันนี้นะคะ บทนี้เป็นผู้บัญชาการของกองลาดตระเวนทหารผ่านศึกที่เกษียณไปแล้วนั่นแหละ ซึ่งทำงานเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยในโรงงานนะคะ ของ ของจีนในแอฟริกาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ภายหลังจากที่มีการจลาจลาจลใช่ไหมคะ ก็ทุกคนก็ในในโรงงานก็เป็นคนจีนนั่นแหละ ก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องตนเองนะคะ ทีนี้เหลิงเฟิงก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงงานนี้ด้วย แล้วเขาก็ได้แบบว่าเป็นผู้นำต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกับคนจีนที่ทำงานอยู่ในโรงงานของอู่กังที่นี่แหละค่ะ ก็เข้ากันขัดขวางจนการโจมตีของพวกฝ่ายกบฏแล้วก็ทหารรับจ้างนะคะ ที่พยายามจะเข้ามาบุกรุกในโรงงานของคนจีนในแอฟริกานั่นเองนอกจากนี้ยังมีตัวละครจั่วอี้ฝานนะคะ รับบทโดยจางฮั่นค่ะ เป็นเป็นทหารอีก เป็นเหมือนกับคนที่ที่รักนะคะ แล้วก็คอยสนับสนุนทหาร เพราะว่าเขาเป็นคนผู้ที่มั่งคั่งมากๆเลย แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานหลายแห่งในแอฟริกาเลยนะคะ เขานี่เป็นเป็นเหมือนกับแฟนคลับของทหารจีนเอาง่ายๆค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องรักชาติคือเขาตัวเขาเองไม่ได้เป็นทหารเองนะคะ แต่เขารักทหารจีนมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนเรื่องอาวุธ แล้วก็เอ่อเมื่อเกิดการโจมตีโรงงานนะคะ ของคนจีนเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาจับอาวุธได้อย่างกล้าหาญแล้วก็ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวก ทหารนะคะกับทหารจีนทหารผ่านศึกที่มาเนี่ยแหละค่ะกับพระเอกเอาง่ายๆคือสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับพระเอกนะคะ ต่อมาค่ะหวานขอแนะนำนะคะผู้หญิงหนึ่งเดียวที่เป็น <laughs> ผู้หญิงหนึ่งเดียวในแทบจะเรื่องนี้เลยนะคะชื่อว่าตัวละครตัวนี้ชื่อว่าราเชลค่ะราเชลนะคะรับบทนี้โดยคุณลู่จิ่งซานคุณลู่จิ่งซานหรือว่าราเชลนี้นะคะรับบทเป็นแพทย์อเมริกันค่ะแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ในแอฟริกานั่นแหละนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยเธอก็เป็นคนที่รักความสงบนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันเกิดการกบฏขึ้นจลาจลขึ้นเนี่ยนางก็เลยต้องใช้เออเธอก็เลยต้องใช้ทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมมานี่แหละค่ะในการในการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วนอกจากนี้ก็คือเธอก็พยายามที่จะคุ้มกันแล้วก็หาตัวของหมอเฉินตัวจริงด้วยเพราะว่าหมอเฉินเนี่ยสามารถที่จะรักษาโรคติดต่อได้ทุกโรคเลยเพราะว่าเขาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อนั่นเองทำให้เป็นที่ต้องการตัวนะคะของทั้งกลุ่มกบฏแล้วก็ของทั้งคนจีนเองด้วยเพราะดอกเตอร์เฉินนั้นมีสัญชาติจีนนั่นเองค่ะแล้วต่อมานะคะราเชลนี่ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ได้ได้อยู่กับดอกเตอร์เฉินก่อนที่ดอกเตอร์เฉินน่ะจะเสียชีวิตนั่นเองค่ะแล้วก็ดอกเตอร์เฉินก็มีการขอร้องนะคะเป็นการขอร้องครั้งสุดท้ายให้เธอช่วยพา เอาป่าซาเรียกว่าป่าซาซึ่งเป็นสูตรยารับพิเศษนะคะที่สามารถใช้รักษาโรคระบาดเอาไปให้กับเหลิงเฟิงเอาไว้เพราะว่าเหลิงเฟิงเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะนำมันกลับไปประเทศจีนได้นะคะเอาละค่ะแล้วก็ตัวละครที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวละครที่ชื่อว่าเฉียนปี้ต้าเฉียนปี้ต้ารับบทโดยคุณอี้เฉียนนะคะคนนี้จะรับบทเป็นนักธุรกิจใหญ่ใจบุญที่ชอบหาเงินนะคะจากเพื่อนร่วมชาติก็คือชอบชอบหาประโยชน์จากคนจีนด้วยกันในแอฟริกานั่นเองไม่ไปหาประโยชน์จากพวกพวกต่างชาตินะคะมาหาประโยชน์ขูดรีดกับคนในชาตินั่นเองจากนั้นนะคะต่อมาเนี่ยเขาเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตคือเขาได้รับความช่วยเหลือจากเหลิงเฟิงในระหว่างที่ที่แอฟริกาจุดนั้นเกิดการก่อกบฏกันขึ้นนะคะจนสามารถจะส่งเขาอะคือเหลิงเฟิงส่งเขาเข้าไปจนถึงสถานทูตจีนได้ค่ะดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อเหลิงเฟิงเนี่ยก็คืออี้เฉียนก็เลย ก็เลยเอ่อให้การสนับสนุนเรื่องกระสุนลึกลับที่ ที่เขาอ่ะมีอยู่นะคะว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยบอกความลับนี้กับเหลิงเฟิงไปเลยค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็เลยแบบ เป็นอะไรที่ที่หวานก็ยังประทับใจอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ยิงกันสนั่นเลย ถ้าใครเป็นสายบูหรือว่าสายที่ดูได้ทุกทุกอย่างเลย เพราะว่ามันซีซั่นละแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเองค่ะ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเองนะคะ ไม่ยาว ก็ดูไปเพลินๆนะคะ แล้วก็ได้ได้ดูความที่เป็นเรียกได้ว่าเลือดรักชาตินั่นเองนะคะ แล้วในตอนที่เรื่องนี้ฉายนะคะ ทั้งซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองเนี่ย ก็คืออยู่ในอันดับหนึ่ง เอาง่ายๆค่ะ อยู่ในอันดับหนึ่งของ Box Office เลยนะคะ ก็ได้เอ่อเงินนะคะ ได้กำไรระดับ สิบหกจุดสาม พันล้านนะคะ <laughs> พูดกันเป็นพันล้านค่ะ สิบหกจุดสาม พันล้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอ่อหวานก็เลยอยากจะให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสนะคะ อย่าลืมชมกันว่าเนี่ยภาพยนตร์ในปี สองพันสิบห้า ที่มันสามารถทำรายได้ได้ถึง สิบหกจุดสาม พันล้านเนี่ยมันขนาดไหนนะคะ รวมทั้งการสร้างซีซั่นที่สองด้วยนะคะ ก็คือได้กำไรแล้วก็เรตติ้งก็ใกล้เคียงกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะประมาณ เจ็ดจุดสี่ ก็ตาม คือคือคนที่ชอบแนวสงครามมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีเป็นแบบร้อยล้านคนทั้งร้อยล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของคนที่ชอบภาพยนตร์แนวสงครามมันก็มีเฉพาะกลุ่มคนอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยในเรื่องของเรตติ้งก็อาจจะวัดกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะหวานว่าค่ะ แล้วจริงๆแล้วเขาก็มี plan ที่จะสร้างด้วยนะคะ ว่าจะเป็นซีซั่นที่สามด้วย แต่อย่างไรก็ตามก็คือต้องแล้วแต่ดารานำนะคะ ก็คือคุณอู่จิ้งว่าจะจะแสดงไหม เพราะว่าเรื่องนี้คือได้คุณอู่จิ้งมาทำทำเงินนั่นเอง เพราะว่าความสามารถในด้านกังฟูของเขานะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับไคลแม็กซ์ของเรื่องอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือในระหว่างที่ช่วยชีวิตของดอกเตอร์เฉินนะคะ ก็มีอู่จิ้งก็ได้ขับรถไปชนกำแพงด้วยนะคะ แต่รถไม่ได้รับความเสียหาย แต่ตัวที่พังลงมาคือกำแพงมันพังลงมานะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วก็คือแบบว่าเออไอ้ช็อตเนี้ยมันเป็นภาพมันเป็นภาพที่เหนือการคาดหมายของของทีมที่เขาเป็นฝ่ายผลิตนะคะ ที่มีข่าวออกมาก็คือหลังจากที่มีการตัดต่อหลังการถ่ายทำเนี่ยก็เลยเอ่ออู่จิ้งก็เลยตั้งใจที่จะเก็บภาพหลุดม้วนนี้เอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าโอ้โหรถคันนั้นน่ะไม่เป็นอะไรเลย แต่ว่ากำแพงอ่ะพังถล่มลงมาเลยค่ะ แล้วก็ภาพนั้นนะคะ ได้ถูกนำมาใช้เป็นภาพคลาสสิกในตำราเรียนของเด็กๆด้วยนะคะ <laughs> เอยก็ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ บางครั้งก็เลยมีการแซวๆกันว่าบางครั้งสิ่งที่เรานะคะได้ถ่ายได้ถ่ายเอาไว้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่คลาสสิกในวันข้างหน้าก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาจึงมีคำคมบอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องปรับปรุงความผิดพลาดทั้งหมดให้มันสมบูรณ์แบบหรอก เพราะว่ามันก็ต้องทิ้งข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆเอาไว้บ้างนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าความสมบูรณ์แบบอ่ะมันควรที่จะเป็นอย่างไรค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็ถ้ามีเวลาอย่าลืมติดตามนะคะ หาภาพยนตร์เรื่องนี้ดูทั้งสองซีซั่นเลยนะคะ ถือว่าเราได้ย้อนกลับไปในบรรยากาศเก่าๆที่มีการกังฟูแน่นๆ แล้วก็ปืนเน้นๆเลยนะคะ <laughs> พระเอกรอดค่ะ จบดี happy มากนะคะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ